ได้วันนี้คุณวัชรา ตาคำนะครับไปสัมภาษณ์รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขแพทย์หญิงพันธ์พิมลวิปุลากรนะครับรายละเอียดทั้งหมดติดตามกับคุณวัชรา ตาคำและผมสองคนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับพูดถึงผู้ป่วยทางจิตแล้วครับเราสามารถแยกแยะหรือว่าแบ่งประเภทได้ยังไงบ้างครับคุณหมอ
ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆจะมี3กลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มที่1เลยที่เราคุ้นเคยที่เราเรียกกันว่าเป็นโรคจิตนะคะ อันนี้อาการก็จะมีความรุนแรงค่อนข้างมากในแง่การรับรู้ตัวเอง การรับรู้เหตุการณ์ที่อยู่แวดล้อมตัวเอง มันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง พูดง่ายๆว่าเหมือนบางขณะเขาไม่ได้อยู่บนโลกของความเป็นจริง ก็จะมีผลต่อเรื่องพฤติกรรมการแสดงออก และการตัดสินใจที่ไม่เหมือนในคนปกติโดยทั่วไปนะคะกลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นเหมือนเมื่อก่อนเรียกว่าเป็นโรคประสาทอะค่ะ เช่นกลุ่มเครียดวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ อารมณ์หดหู่ท้อแท้มากเกินไป หรือว่าย้ำคิดย้ำทำ กลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวพฤติกรรมและตัวอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ แต่การรับรู้ตามความเป็นจริงจะยังปกติดี ก็พูดง่ายว่าเขาใช้ชีวิตได้อย่างคนทั่วไป เพียงแต่บางครั้งอาจจะเห็นว่าเขามีพฤติกรรมบางอย่างอันเป็นผลมาจากความตึงเครียดที่มากกว่าคนอื่นๆโดยทั่วไปนะคะ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องเรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกับเราเลยล่ะ แต่มีปัญหาในเรื่องของบุคลิกภาพ เช่นบางคนเป็นคนอารมณ์รุนแรง บางคนเป็นคนต่อต้านสังคม บางคนมี สุขภาพตัวพฤติกรรมนิสัยบางอย่างที่ติดตัวแล้วแก้ไขไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นปัญหาบุคลิกภาพแปรปรวน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น3กลุ่มใหญ่ๆของอาการทางจิตที่บางทีอาจดูได้ยากสำหรับบุคคลทั่วไปเวลาเป็นรูปแบบของพฤติกรรมอะค่ะ ทำให้คิดว่าเราไปเรียกเหมารวมเขาทั้งหมด
อืม
ว่าเป็นโรคจิต
ครับ
หรือบางทีก็เป็นคำเรียกกันในสังคมจนเกิดปัญหาเหมือนกันว่าคือเวลาเห็นใครทำอะไรแปลกไปนิดนึงเราก็เรียกว่าโรคจิต
อืม
มันก็เลยเหมือนกับเป็นตราว่าถ้าเราไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยมันเป็นกลุ่มอาการที่มีปัญหา
ครับ
ก็ทำให้จำนวนหนึ่งเนี่ยไม่อยากเข้าสู่กระบวนการของการดูแล มันเหมือนมาตอกย้ำว่า เราเป็นกลุ่มคนที่ถูกมองในสังคมที่แปลกแยกอยู่แล้วนะคะ
อืม
การรักษาหลักมี3อย่าง การรักษาที่1คือเรื่องการใช้ยา อันนี้ต้องยอมรับโดยเฉพาะกลุ่มโรคจิตนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีสาเหตุและปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในสมอง ไม่ว่าที่เป็นอาการทางจิตที่เขามีเหมือนประสาทหลอน บางครั้งเขาหวาดระแวงมากกว่าผิดปกติ หรือบางครั้งเขาไม่สามารถควบคุมความคิดของตัวเอง ความคิดบางอย่าง
อืม
ที่มันผิดเพี้ยนไป กลุ่มนี้ต้องการการใช้ยา หรือแม้แต่ในกลุ่มที่เป็นภาวะของโรคประสาท บางครั้งความตึงเครียดที่มากเกินไป ความกังวลที่มากไปเนี่ยทำให้เขาใช้ชีวิตไม่ได้ตามปกติ การใช้ยาในกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นยาคนละกลุ่มทั้งหมดนะคะ ก็จะช่วยลดผ่อนคลายลง ส่วนในบุคลิกภาพแปรปรวนอาจจะเป็นกลุ่มที่ใช้ยาน้อยที่สุดยกเว้นบางขณะที่มีภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติร่วมด้วยนะคะ อันนี้เป็นการรักษาหลักอย่างแน่นอนที่ต้องยอมรับนะคะ ส่วนที่2คือการรักษาที่เราเรียกว่าเป็นการทำจิตบำบัด หรือการพูดคุยเพื่อที่จะทำให้ตัวผู้ป่วยเองได้กลับมาวิเคราะห์หรือมาดูตัวของเขาเองแล้วค่อยๆหาวิธีการในการดูแลตัวเอง แม้แต่ในผู้ป่วยโรคจิตก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ เราสามารถพูดคุยเพื่อให้เขาเห็นและยอมรับตามความเป็นจริงว่า มีบางขณะเนาะที่ความคิดของเราอันเนี้ยมันไม่เป็นไปตามความเป็นจริง แล้วก็จะบอกว่ามีผู้ป่วยโรคจิตจำนวนหนึ่งที่ได้รับการดูแลด้วยจิตบำบัดที่ดีเนี่ยเขาจะเข้าใจตัวเอง เขาจะรู้อาการ เขาจะเป็นคนเดินมาแล้วบอกกับหมอว่าผมว่าช่วงนี้ผมเริ่มมีความคิดแปลกๆอีกแล้ว แล้วก็จะเริ่มการรักษาได้เร็วมากนะคะ แต่ว่าเรื่องจิตบำบัดเนี่ยจะช่วยมากในกลุ่ม2และกลุ่ม3คือกลุ่มที่มีอาการทางโรคประสาท พวกนี้มักมีเบื้องหลังว่าทำไมเขาถึงเป็นคนเครียดเกินปกติ ทำไมเขาถึงย้ำคิดย้ำทำ ทำไมเขาถึงมีอาการของอาการซึมเศร้าหรือหดหู่ มักมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่เป็นปม ในชีวิตหรือปมในจิตใจตัวเอง ตรงนี้จิตบำบัดจะเข้าไปช่วยวิเคราะห์เกิดอะไรขึ้นแล้วจะแก้ไขอย่างไร บุคลิกภาพแปรปรวนเหมือนกัน มีที่มาทั้งนั้นที่ทำให้เขาเป็นคนต่อต้านสังคม ทำให้เขาเป็นคนมีปัญหาเรื่องอารมณ์รุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการรักษาที่2
ครับ
แต่การรักษาที่3เนี่ยสำคัญ ทั้ง3ตัวนี้สำคัญหมดนะคะ ตัวที่3 ก็คือ
แต่ที่3มันจะสำคัญกว่า2ตัวแรกที่พูดถึงนี้
เป็นตัวร่วมกันทั้งหมด คือทั้ง3ตัวเนี่ยสำคัญหมด เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งตัวเดียวลำพังได้ผลไม่ค่อยดี ตัวที่3ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการบำบัดด้วยสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดคงเป็นครอบครัวและคนใกล้ชิด ที่ทำยังไงคนใกล้ชิดและคนในครอบครัวจะเข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโรคจิต เพราะมันจะมีบางขณะที่เขาไม่รับรู้ตามความเป็นจริง เขาเสียความเป็นจริงไป เขาต้องการคนที่อยู่แวดล้อม ช่วยประคับประคอง ช่วยที่จะทำให้กลับมาสู่ความเป็นจริงนะคะ หรือในคนที่มีความวิตกกังวลสูงเป็นโรคประสาทในกลุ่ม2ก็เหมือนกัน บางขณะเขาต้องการกำลังใจ บางขณะต้องการคนที่เข้ามาช่วยชี้แนะ ซึ่งคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดก็จะเป็นคนช่วยนะคะ รวมเรื่องบุคลิกภาพแปรปรวน ซึ่งบางครั้งต้องวางเงื่อนไข ไม่งั้นเขาไม่ควบคุมตัวเอง เขาก็จะไปตามบุคลิกตัวเอง
ครับ
แต่ว่าคนแวดล้อมเนี่ยก็จะช่วยในการออกแบบร่วมกันกับผู้รักษาว่า เอ๊ะ จะทำไงให้มีเงื่อนไขบ้าง ไม่งั้นเขาก็ทำอะไรอย่างที่ตัวเองคุ้นเคยตลอดเวลา นอกจากครอบครัวจริงๆ คนที่อยู่แวดล้อมทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งแวดล้อมที่ช่วยในการแก้ไขผู้ป่วย หรือผู้ที่มีอาการทางด้านสุขภาพจิตทั้งหมดนะคะเช่น
ครับ
การที่เรายอมรับ ให้เขายังมีโอกาสในการใช้ชีวิตในผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยนะคะ กลุ่ม 2-3 แน่นอนทำงานได้ใช้ชีวิตกับเราได้นะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าต้องดูแลตัวเอง กลุ่มที่ 1 เมื่อเข้าสู่การรักษาที่ดี เขาก็จะลดสิ่งเหล่านี้ลง แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตนะคะ เราก็จะพบว่าไม่ว่าจะกลับมาทำงาน จำนวนหนึ่งกลับมาทำงาน จำนวนหนึ่งกลับมาใช้ชีวิตในครอบครัว อยู่ร่วมกับคนในสังคมตามปกติ ตรงนี้เนี่ยยังต้องการสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่นอกเหนือจากครอบครัวที่จะช่วย
ครับ
จริงๆช่วยทั้งผู้ป่วยช่วยครอบครัวด้วย ท่านก็จะนึกออกนะคะว่าการมีผู้ป่วย ทางจิตสักคนหนึ่งอยู่ในครอบครัวเนี่ย ครอบครัวก็มีภาระไม่น้อย
อืม
แต่ถ้ายิ่งคนรอบข้างก็ปฏิเสธ คนรอบข้างก็รังเกียจ ครอบครัวจะยิ่งลำบากมากขึ้นในการที่จะดูแลเขาอะนะคะ
ครับสาเหตุหลักๆน่าจะเกิดจากอะไรครับคุณหมอครับมองว่าทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ มีสภาพจิตใจที่แปรปรวนไปครับ
ก็จริงๆทั้งหมดเนี่ยเราพบข้อพิสูจน์ในระยะหลังว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในสมองในด้านต่างๆ ที่ทำให้ถ้าเป็นปัญหาที่สารเคมีที่ดูแลเรื่องระบบคิดจะเปลี่ยนไป เช่นการเกิดภาวะอย่างที่เราบอกอยู่ๆก็เกิดหวาดระแวงเหมือนจะมีคนมาทำร้าย
ครับ
แล้วทำให้เขาโต้ตอบกลับไปทำร้ายคนอื่น เพราะคิดว่าคนคนนั้นกำลังจะทำร้ายเขา อย่างเงี้ยระบบคิดมันเปลี่ยนไป มันรับรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวแต่แปลความผิด ซึ่งอันนี้ก็เป็นระบบคิดที่เปลี่ยนไป บางคนเป็นที่ตัวระบบอารมณ์ใช่ไหมคะ อย่างซึมเศร้าเงี้ย เราก็จะรู้ว่าถ้าเป็นโรคซึมเศร้า สารเคมีบางตัวมันทำให้ทั้งๆที่เหตุปัจจัยในชีวิตก็ไม่ได้มาก
ครับ
แต่อารมณ์เศร้ามันถึงจุดที่ดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องสารเคมีเนี่ยมีข้อ ศึกษาค้นพบต่อเนื่องมาโดยตลอด บวกกับอีกปัจจัยหนึ่งที่เราก็พบว่าปัจจัยในเชิงพันธุกรรมก็มีส่วนนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าติดตัวเขามาตั้งแต่ต้นว่าเขามียีนบางตัวที่มันไม่พร้อมหรือไม่สมบูรณ์
ครับ
เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะมีอาการป่วยด้วยโรคทางจิตนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอยู่แล้วครับเราต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างครับบางคนอาจจะมีสิ่งที่มากระตุ้นทำให้เกิดการที่แบบว่าเป็นอยู่แล้วแล้วก็ก่อเหตุขึ้นมาได้เนี่ยครับ
กลุ่มจริงๆอาการทางจิตนะคะ มันจะค่อยๆเริ่มก่อตัว ประเด็นอันที่หนึ่งก็คือเรามักเริ่มพบอาการในช่วงประมาณวัยรุ่นปลายๆต่อตอนช่วงหนุ่มสาวที่เริ่มป่วย หรือบางคนอาจจะไปเริ่มป่วยตอนอายุวัยกลางคน 30 ปีนะคะ ตอนเริ่มต้นมีอาการเนี่ยมันจะก้ำกึ่งมาก บางขณะเหมือนรู้ตัว บางขณะไม่รู้ตัว ตรงจุดตรงนั้นเป็นจุดยากมาก
อืม
แต่ก็อยากบอกทุกคนว่าการรักษาที่เร็ว มันเหมือนสมองอะค่ะ
ครับ
มันยังไม่เสียหายมาก เราเริ่มรักษามันจะค่อยๆปรับสมดุลได้ดีขึ้น งั้นตรงจุดที่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งไม่แน่ใจว่า แต่รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไป อยากให้เข้าสู่กระบวนการของการรักษาโดยเร็วนะคะ อันที่สองก็คือว่าเมื่อรักษาได้เร็วเนี่ย โอกาส หายขาดเนี่ยมีสูงมากในคนที่เขารับการรักษาแบบต่อเนื่อง โรคทางจิตทั้งหมดเป็นเหมือนกลุ่มโรคเรื้อรังค่ะ ไม่เหมือนไข้หวัด ไม่ได้กินยากัน3วัน7วัน แล้วหยุดยา ก็จะต้องรักษาเหมือนโรคเรื้อรังอื่นๆนะคะ ขั้นต่ำคือ6เดือน กินยาทุกวันต่อเนื่องมาพบแพทย์รับการรักษา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนค่ะ หลายท่านเนี่ยที่เราพบช่วงต้นๆ3ยากินยาสัก3เดือนดีขึ้น หมอบอกได้เลยว่ายามันดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
พอเริ่มดีขึ้นจะเริ่มรู้สึกว่าหายแล้ว อันนี้เป็นช่วงอันตราย จะทำให้เกิดการหยุดยา เพราะเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะดีขึ้นชั่วคราว มันจะกลับเป็นซ้ำ ทีนี้ถ้ากลับเป็นซ้ำซ้ำเรื่อยๆ หมายถึงว่าพอเป็นซ้ำรักษาหาย แล้วไม่รักษาต่อเนื่องกลับมาเป็นซ้ำ พอเริ่มมีอาการซ้ำสัก 4-5 รอบ จะรักษายากขึ้น
ครับ
นึกออกไหมคะ เหมือนมันคล้ายๆจะหายแล้วเราไปหยุดยา
อืม
กลับมามีอาการอีกมาอาละวาดอีก รักษาดีขึ้นสงบหยุดอีก กลับมาอีก พอเริ่มเป็นซ้ำอย่างนี้รอบที่4 ขึ้นไปเนี่ยงานศึกษาบอกเลยว่า คล้ายๆตัวสมองมันถูกทุกครั้งที่เป็นซ้ำมันถูกทำลายทุกครั้ง มันจะเริ่มรักษายากขึ้นเรื่อยๆ หมายความว่าอาการจะรุนแรงขึ้นหรือเป็นบ่อยขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวแรกก็คือรักษาเร็ว ตัวที่2ที่อยากจะบอกคือว่า กลุ่มโรคนี้เป็นกลุ่มโรคที่ต้องกินยาต่อเนื่อง อันนี้เหมือนโรคเรื้อรังอื่นๆนะคะ ต้อง6เดือนขึ้นไปจนถึง2ปี เป็นขั้นต่ำนะคะ สำหรับบางท่านอาจต้องกินยานานกว่านั้น 3-5 ปี
ครับ
เพื่อจะทำให้มันเกิดความสมดุลในสมองของเราแล้วมันสงบขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นความยากด่านที่2ของการรักษา แล้วก็มักจะเป็นด่านนี้ค่ะที่ผ่านไปไม่ได้ก็คือจำนวนมากหยุดการใช้ยา คือประเด็นถ้าเป็นอาการทางจิต ตัวผู้ป่วยเองมีแนวโน้มจะหยุดยาเอง ต้องนึกภาพเรากินยาทุกวันนะคะ พอไปถึงจุดหนึ่งเขาจะไม่กิน แล้วก็บางทีมันมีอาการทางระบบความคิดที่ไม่ปกติด้วยเขาจะหยุดยาเอง ตอนนี้ค่ะต้องอาศัยคนรอบข้าง คอยสังเกตและคอยดูแล แล้วก็ดึงกลับมาให้มีการใช้ยาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าอย่างที่บอกพอหยุดยาสักพัก ประเดี๋ยวอาการจะเริ่ม
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องคอยสังเกตว่าอาการหลักๆที่เห็นชัดเสมอคือ ถ้าเริ่มกลางคืนไม่ค่อยนอน ท่าทางกระสับกระส่าย แล้วก็เหมือนหงุดหงิดนิดๆ บางที พลุ้งพล่านอะญาติจะอธิบายจะรู้เลยว่าเอาละ เดี๋ยวอีก 2-3 วันอาละวาดแน่ เราก็ มักแนะนำเสมอว่าอย่ารอจนอาละวาด เพราะตอนเขาอาละวาดแล้วมันลำบากนะคะ
ครับ
มาหาหมอไม่ง่ายนะคะ ก็ต้องรอ ก็ต้องพอเริ่มอาการชักไม่ค่อยดีเนี่ยต้องรีบแล้วค่ะ รีบมาดูแลรีบมารักษาก่อนนะคะ
ปัญหาอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือในเรื่องของคนที่ป่วยทางจิตแต่ว่าขาดการกินยาอย่างต่อเนื่องตัวนี้คือเป็นปัญหาหลักเลยไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาหลัก ทีนี้เวลาที่เขาหยุดยาเองเนี่ย แต่อาการเขาไม่หาย เราจะพบเสมอว่าเขามักใช้สารตัวอื่นมาช่วยกล่อมตัวเอง เราจึงเจอหนึ่งสูบบุหรี่หนัก นะคะ เกือบทุกคน อันที่สองเริ่มดื่มเหล้าเพราะตอนที่ดื่มเหล้ามันเหมือนบางทีมันเริ่มย้อมประสาทตัวเองตอนที่ตัวเองประสาทไม่ค่อยปกติเขาจะรู้
ครับ
จำนวนหนึ่งเนี่ยมีอาการคงอยู่แต่ไม่รุนแรงยังต้องใช้ยาแบบต่อเนื่องกินยาต่อเนื่องอาจจะเหมือนเบาหวานเหมือนคนเป็นหอบหืดนะคะคือต้องกินยาต่อเนื่องแล้วก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มีสิ่งเข้ามากระตุ้นตัวเอง หรือถ้ามีสิ่งกระตุ้นก็ต้องรีบดูแลรักษานะคะ แล้วก็จะมีจำนวนหนึ่งที่อาการค่อนข้างรุนแรงก็จะมีภาวะที่เราเรียกว่าเกิดความเสื่อมลง
ครับ
ของระบบคิดและสมองก็จะสังเกตเห็นว่าหน้าตาจะเริ่ม นิ่งๆเฉยๆไม่ค่อยตอบรับไม่ค่อยรับรู้คนรอบข้างอยู่กับตัวเองมากไม่สนใจคนที่อยู่แวดล้อมเกือบจะไม่โต้ตอบถ้าอยู่ในบ้าน ครอบครัวก็จะใช้คำง่ายๆว่าขี้เกียจไม่ทำอะไรเลยคือเหมือนเขาอยู่นิ่งๆเขาไม่สนใจไม่รับรู้ไม่ดูแลตัวเองไม่อาบน้ำไม่แปรงฟัน อาจรวมกินข้าวบ้างไม่กินข้าวบ้างคือไม่ใส่ใจไม่สนใจ เสื้อผ้าสกปรกก็ไม่รู้สึกว่าเป็นอะไร
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อาการรุนแรงจนถึงขั้นที่เริ่มมีความเสื่อมถอยลงนะคะ
ครับ ซึ่งถือว่าคนในครอบครัวหรือว่าแวดล้อมรอบข้างก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับคนกลุ่มเหล่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นคนอย่างที่บอกค่ะเนื่องจากว่าคนที่มีอาการทางจิตมันจะมีบางขณะที่เขาเหมือนไม่รับรู้
อืม
ซึ่งตรงนี้ระบบรับรู้เขาเสียไปไม่รับรู้ด้วยว่าตัวเองป่วย
ครับ
นึกออกไหมคะเขาก็จะเชื่อตามไอ้ระบบคิดที่มันไม่ปกติของเขา
อืม
เช่นเรื่องหวาดระแวงเขาจะเชื่อจริงๆมันไม่มีเหตุมีผลละตอนนั้นตอนนี้มันต้องอาศัยคนที่อยู่รอบข้างที่ช่วยดูแล เรื่องการกินยาอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
จริงๆทุกโรคเรื้อรังหมอบอกได้เลยคนกินยาทุกวันต้องมีคนช่วย
ครับ
เพราะว่ามัน ไม่ใช่ง่ายนะคะกับการที่จะต้องดูแลตัวเองทุกวัน แต่จริงๆในการรักษาเนี่ยระยะหลังๆมันก็จะมีกลุ่มยากลุ่มนึงที่เราเรียกว่าเป็นยาฉีด เพื่อให้อยู่ได้นานขึ้นบนหลักการที่เข้าใจว่าโอ้โหกินยาทุกวันมันก็น่าเบื่อแต่ถ้าใช้ยาฉีดร่วมเนี่ยหลายคนก็หนึ่งไม่ต้องกินยามากอันที่สองบางคนใช้ยาฉีดอย่างเดียวอยู่ได้3อาทิตย์
ครับ
มันก็ปลอดจากการที่จะต้องมาคอย นั่งกินยาทุกมื้อใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆก็ออกฤทธิ์ได้ดีช่วยในการควบคุมได้ดีขึ้น เราก็แนะนำมากขึ้นแต่ว่า ผู้ป่วยไทยก็จำนวนหนึ่งไม่ค่อยคุ้นกับการ ต้องฉีดยา ก็ยังรู้สึกว่าการฉีดยา มันเหมือนกับยังเป็นอะไรที่เรายังไม่ค่อยยอมรับถ้าเทียบกับกินยานะคะแต่จำนวนหนึ่งก็จะญาติก็จะเริ่มเข้าใจก็จะเริ่มรู้สึกว่าใช้ยาฉีดก็ดีเพราะว่ามันทำให้การดูแลง่ายขึ้นในการดูแลกลุ่มที่เรื้อรังนะคะ
ครับ